สวัสดีครับ เอฟ ซี ของหน้าไม้ยิงปลาน่านทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มีคิวครับก่อนส่งสามตัวครับ แนะนำให้ดูจะเป็นรางตัวรางกลมครับ แล้วก็ราง รางเหลี่ยมนะครับ รางเหลี่ยมลบมุมบน และรางเหลี่ยมนะครับ ก็ จะให้ดูครับ จะเป็นตัวปีกโรลเลอร์ทั้ง ทั้งสามตัวนะครับ ปีกโรลเลอร์ทั้งสามตัว ตัวแรกก็จะเป็นรางเหลี่ยมตัวใหม่ นะครับ ตัวนี้ครับ กว้าง สิบเก้า สูง ยี่สิบเอ็ด นะครับ เจาะลดน้ำหนักหน้า ปีกโรลเลอร์นะครับ โรลเลอร์เดี๋ยวประกอบใส่เข้าไป เสริมข้างได้สองเส้นเช่นเคย รางขัดเงาเก็บ รายละเอียดเรียบร้อยขัดลบเหลี่ยมลบมุม ครับ ท้ายกำคอครับไม้ประดู่ครับ ลักษณะนี้ครับ ค่ายหน้าไม้ยิงปลาน่าน ทำอยู่ลักษณะนี้ครับ เรียบๆง่ายๆ จับยิงได้เลยครับ ตัดท้ายด้วยชิงชันครับต่อตัดท้ายต่อส้นด้วยชิงชันนะครับ ตัวนี้จับเข้าขวา เช่นกันครับ รางกลมตัวที่สองก็ ประดู่เช่นกัน แต่เป็นลักษณะของรางกลมตันครับกลมตัน ความโต ยี่สิบสอง มิลเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสอง ครับ เจาะลดน้ำหนักหน้า แข็งแรงครับ ไกสแตนเลสมี safe ไม่ลั่นแน่นอนครับ ส่วน ตัวที่สามก็จะ limited ขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะเป็น กระพี้เขาควายครับกระพี้เขาควาย ลายตัวนี้ ลูกค้าเลือกครับเลือกเลือกลาย ลาย สวยหรือเปล่าไม่รู้ครับ ลูกค้าเลือกเขาเลือกลายนี้ครับ ตัวนี้เป็นรางรางกลมครับกลมตันเช่นกัน เจาะลดน้ำหนักหน้า น้ำหนักกำลังดีครับ ไก safe ครับ ไก safe ปีกโรลเลอร์ครับช่วงชักทั้งสามตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบห้าครับสามสิบชักเจ็ดสิบห้า อุปกรณ์ให้ไปก็จะมียาง สิบสี่ มิลนะครับ ท่อพร้อมสาย พี อี ห้าสิบ เมตร ร้อยปอนด์ครับ ลูกดอกอีกสี่ดอกครับ ส่วน งานที่ทำอยู่ก็จะเป็น กำคอมินิครับมินิก็จะย่อลงไปครับย่อลงไป ลูกค้าสั่งมินิครับตัวนี้เป็นรางเหลี่ยม ยังไม่เสร็จครับ เก็บรายละเอียด กำคอมินิ เดี๋ยวเรารอชมครับรอชม มินิกับ กำคอรางไม้ครับ ท้ายรางไม้ รางไม้เราก็ทำครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมครับ กำลัง ขึ้นงานขึ้นท้าย พรุ่งนี้ทำชุดราง สนใจก็ทัก แชททักไลน์ก็เข้ามาครับ ไลน์ก็เช่นเคยครับใช้เบอร์นี้เช่นกันครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า หน้าไม้ยิงปลาน่านเฟซเฟซบุ๊กครับ เฟซหลักเพื่อน เต็มครับ แต่มีกลุ่มของช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่านทักมาแอดเป็นเพื่อนได้ครับ ก็สนใจงานตัวไหนทักเข้ามาครับ จะให้แก้ไขแบบ ยังไง หรือว่า original ดีอยู่แล้วจะให้เสริมจะให้แต่งต้องการยาวต้องการสั้นทักเข้ามาได้ครับ นี่ครับ งาน เป็นงานคิวสั่งทำนะครับ ก็งานตอนนี้ประมาณหนึ่งเดือนได้รับครับ ช่วงที่ คิวแน่นๆก็จะหลายเดือนหน่อยครับ งานก็ช่างก็ไม่ได้ทำเร็วมากทำไปเรื่อยๆครับ ฝากติดตามผลงานครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ